สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณ KRU:AM แล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนบทเรียนภาษาพาทีบทที่ 7 เรื่องแรงพิโรธจากฟ้าดินนะคะ หยิบหนังสือภาษาพาทีแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนรู้บทเรียนนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมาเรียนรู้คำศัพท์ในบทเรียนบทนี้กันก่อนนะคะ ได้แก่คำที่ 1 คำว่าคร่ำคร่า คร่ำคร่าหมายถึงเก่าแก่จนชำรุดทรุดโทรม คำที่ 2 ทุพพิคภัย หมายถึงภัยที่เกิดจากความแห้งแล้ง หรืออดอยากขาดแคลน คำที่ 3 ธรณีพิบัติภัย หมายถึงภัยอันตรายที่เกิดจากแผ่นดินไหว ทรุด หรือถล่ม และคำที่ 4 วาตภัย หมายถึงภัยอันตรายที่เกิดจากพายุ คำที่ 5 อัคคีภัย หมายถึงภัยอันตรายที่เกิดจากไฟ คำที่ 6 อุทกภัย หมายถึงภัยอันตรายที่เกิดจากน้ำท่วม และคำว่าป่วยกระเสาะกระแสะ หมายถึงป่วยอยู่บ่อยๆ ตัวละครในเรื่องนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแตงอ่อน ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีพ่อของแตงอ่อน นอกจากนั้นยังมีตัวละครรองลงมานะคะ อาจจะได้แก่ผู้ใหญ่บ้าน หรือเจ้าแมวเหมียว ต่อไปนะคะ คุณครูจะสรุปเนื้อเรื่องนะคะ ในเรื่องของแรงพิโรธจากฟ้าดินนะคะ เริ่มจากเมื่อปีที่แล้วที่บ้านของแตงอ่อนเกิดพายุฤดูร้อน ส่งผลให้หลังคาบ้านของแตงอ่อนและเพื่อนบ้านปลิวไปหมด วาตภัยครั้งนี้ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่ทุกคนในพื้นที่ แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางราชการให้สังกะสีมามุงหลังคาบ้านที่ปลิวไป ตอนนี้ที่บ้านของแตงอ่อนอากาศร้อนแห้งแล้ง เพราะฝนไม่ตกมานานมาก ใบไม้ร่วงหล่นและแห้งกรอบจนเคยเกิดเหตุคนประมาท ก่อไฟแล้วลืมดับไฟ ไฟจึงลามไปติดต้นไม้เล็กๆที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ทำให้ไฟลามไปได้อย่างรวดเร็ว ยังดีที่ชาวบ้านช่วยกันดับไฟจึงไม่เกิดอัคคีภัยขึ้น น้ำในแม่น้ำแห้งขอด การเพาะปลูกไม่สามารถทำได้ อาหารเริ่มขาดแคลน ผู้คนเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะ เมื่อชาวบ้านไม่มีแหล่งทำกิน จึงเข้าป่าตัดไม้มาทำฟืนขายประทังชีวิต ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทุพพิคภัย เป็นภัยที่เกิดจากความแห้งแล้ง ฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาล วันหนึ่งพ่อชวนแตงอ่อนไปบ้านลุงผู้ใหญ่ไปดูเขาเตรียมขบวนแห่นางแมว โดยพ่อกำชับให้แตงอ่อนเอานางเหมียวไปด้วย เพื่อไปเป็นนางแมวขอฝน เมื่อถึงบ้านลุงผู้ใหญ่ นางเหมียวก็ถูกนำไปใส่ในกรงที่มีจานข้าว ถ้วยน้ำ เมื่อพิธีแห่นางแมวเริ่มขึ้น นางเหมียวถูกจับแต่งตัวและประดับตกแต่งกรงอย่างสวยงาม จากนั้นจึงแห่นางแมวไปพร้อมขบวนกลองและนางรำ เมื่อขบวนแห่ไปถึงบ้านไหน ผู้คนก็จะสาดน้ำลงมาที่กรงแมว และ3วันหลังจากที่เสร็จพิธี ฝนก็ตกลงมา แต่2เดือนต่อมาฝนก็ตกอีกครั้ง คราวนี้ตกหนักไม่หยุดติดต่อกันทั้งวันทั้งคืน ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก และอุทกภัยเกิดขึ้น พ่อบอกแตงอ่อนว่าเรายังโชคดีที่โดนแค่ฝนตกน้ำท่วม หากโดนธรณีพิบัติภัยร้ายแรงแบบสึนามิ จะเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ก่อนนอนแตงอ่อนจึงสวดมนต์อธิษฐานว่าเทพยดาฟ้าดินช่วยคุ้มครองไม่ให้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นอีก หากโกรธมนุษย์ที่ทำอะไรผิดพลาดไปให้ยกโทษให้ด้วย เมื่อเราเรียนเนื้อเรื่องแรงพิโรธจากฟ้าดินจบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีงานมอบหมายให้กับนักเรียนนะคะ ก็คืองานในแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ 69 และหน้าที่ 70 จำนวน 2 หน้าค่ะ มาดูที่หน้า 69 กันเลยนะคะ เริ่มจากข้อที่ 1 เขามีคำถามว่า ถ้ามีคนถามนักเรียนว่าแรงพิโรธจากฟ้าดินหมายถึงอะไร นักเรียนจะอธิบายว่าอย่างไร คำว่าพิโรธนะคะ พิโรธแปลว่าโกรธ อันนี้ถ้าเกิดแปลตรงตัวก็คือแรงโกรธจากฟ้าดินนั่นเองนะคะ คราวนี้นักเรียนจะสามารถอธิบายคำนี้ได้อย่างไร นักเรียนก็อาจจะบอกว่า เป็นการแสดงความโกรธของฟ้าดินที่ มนุษย์ทำร้ายธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ ที่ทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินค่ะ ต่อไปข้อที่2 คำถามว่าจากเรื่องแรงพิโรธจากฟ้าดินมีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกี่อย่างอะไรบ้าง ให้นักเรียนลองดูนะคะว่าจากในเนื้อหานี้มีภัยพิบัติจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนตอบจำนวนก่อน แล้วก็บอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ เขาให้ตอบ2คำถามนะคะ ตอบให้ครบถ้วน โจทย์ข้อ3ถามว่านักเรียนคิดว่าภัยพิบัติใดเป็นภัยร้ายแรงที่สุด และนักเรียนจะเตรียมตัวรับสถานการณ์เมื่อเกิดภัยนั้นอย่างไร วาดภาพประกอบคำอธิบาย คำถามมี2คำถามนะคะ อย่างแรกเลยก็คือโจทย์ถามว่านักเรียนคิดว่าภัยพิบัติใดเป็นภัยร้ายแรงที่สุด ให้บอกมาว่าที่นักเรียนคิดว่าร้ายแรงที่สุดคือภัยอันไหนนะคะ บอกว่าเป็นอัคคีภัย วาตภัย หรือเป็นธรณีพิบัติภัย คิดว่าอันไหนร้ายแรงก็ตอบชื่อมา เมื่อบอกชื่อภัยที่คิดว่าร้ายแรงที่สุดแล้วนักเรียนก็บอกว่าจะเตรียมตัวรับสถานการณ์เมื่อเกิดภัยนั้นอย่างไรนะคะ อย่างเช่น อัคคีภัยเราจะเตรียมตัวอย่างไรไม่ให้เกิดอัคคีภัยขึ้น นักเรียนก็บอกวิธีการเตรียมตัวมานะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนวาดภาพประกอบคำอธิบาย ก็คือวาดภาพประกอบวิธีการเตรียมตัวของนักเรียนนั่นเองค่ะ นักเรียนวาดภาพแล้วมีสีก็ระบายสีให้สวยงามได้นะคะ ข้อที่ 4 ถามว่าพิธีแห่นางแมวจากบทอ่านเรื่องแรงพิโรธจากฟ้าดิน เป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น นักเรียนคิดว่าพิธีแห่นางแมวช่วยให้ฝนตกจริงหรือไม่ บอกเหตุผลประกอบ นักเรียนก็บอกว่าจริง หรือไม่จริง ถ้าเกิดตอบว่าจริง จริงเพราะอะไร ถ้าเกิดตอบว่าไม่จริง ไม่จริงเพราะอะไรนะคะ ให้บอกเหตุผลด้วย ต่อไปข้อที่ 5 พิธีแห่นางแมวขอฝนมีขั้นตอนอย่างไร ให้เขียนเหตุการณ์เรียงตามลำดับ เหตุการณ์พิธีแห่นางแมวเนี่ยอะไรเกิดขึ้นอันดับแรกนะคะ ไปจนถึงเหตุการณ์อันดับสุดท้าย อย่างเช่นในเรื่องเนี่ยเริ่มต้นจากนำแมวมาก่อน แล้วก็มาใส่กรง พอขั้นตอนที่ 2 ทำอย่างไรต่อไป เมื่อใส่กรงแล้ว ก็นำแมวมาให้อาหารแมว ตกแต่งกรงให้สวยงาม ต่อไปขั้นตอนที่ 3 4 5 ทำอย่างไรนะคะ จนถึงจบกระบวนการแห่นางแมวค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นักเรียนคิดว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในที่ต่างๆ มีสาเหตุมาจากแรงพิโรธจากฟ้าดินจริงหรือไม่ อธิบายพร้อมยกตัวอย่างประกอบ นักเรียนก็ตอบว่านักเรียนคิดว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าตอบว่าจริงเพราะอะไร ถ้าไม่จริงเพราะอะไร ให้อธิบายมาค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูทางไลน์เช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ